สวัสดีครับพ่อแม่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองทีมงานอีสานไล่ย่องนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้กับพ่อกับพันโค้งกล้วยครับ
คนเดิม
นะครับพันเตียบครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินไก่อบฟางครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่กลาง เฮ็ดอยู่กลางให้มันครับ เฮ็ดอยู่เฮียนอยู่บ่ได้ครับมันสิไหม้ครับ นี่ครับพี่น้องพันโค้งกล้วย นี่ครับพันเตียบกำลังการหาสถานที่ครับพันเตียบ
บ่ได้เอามีด
นี่ครับเพียง นี่ครับ นี่ครับ พันโค้งกล้วยเปิดเพียง นี่ครับพี่น้อง ตำเครื่องครับ นี่ครับนี่ครับไก่ นี่ครับ ไปครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็จังมากินน้ำกันเนาะครับ มาครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับ ว่าสิไหมหรือสิบ่สุกครับ ลุ้นกันน้ำกันเลยครับ
โอ้ลมแห้งครับ
ลมแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าร่มนิดหน่อยกัน ยังไง โอ้ลมมาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนพี่น้อง
โว้ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
เดี๋ยวเลยครับ
อ๋อสุกพอดีครับ
พอดีสุกพี่น้อง มึง
ไปพี่น้องไปไปกินน้ำกันมาที่นี่ นะ
ทำไม
สวัสดีครับพ่อแม่น้องสวัสดีอีกรอบครับวันนี้นี่ มาครับพี่น้อง มากินน้ำกันครับกินกับข้าว ไก่อบฟางครับพี่น้อง มาพี่น้อง บสุกครับพี่น้องรอบอีกรอบนึง มาพี่น้อง หาเขาหาน้ำมากินน้ำกันครับ เจียวเจียวสูตรเด็ดเลยครับพี่น้อง
บ่ หืม นี่ครับพี่น้องอืมโอ้ย
อืม
อืม หางเลย
พี่น้องครับ โอ้แซ่บพี่น้อง
ครับ
ครับ ลุ่มพี่น้อง โอ้หอน เจียวไหม จำเจียวนะ อืม สุดยอดครับ
เนื้อนุ่มครับพี่น้อง
สุดยอดครับ หมูแกงนี่มาครับพี่น้อง อืม มางานกล้องตัวครับ แตกบ่
โอ้ พี่น้องบ่
นี่เนี่ย นี่พี่น้อง นะครับ พอตีนครับ
อืม
แซ่บครับพี่น้อง
อืม
ครับ ผักหลายครับพี่น้องนี่ ครับ
โอ้
ครับ นะครับพี่น้องพันเตียบเพิ่นไปหาน้ำซุปมาครับเพิ่น
เสียบ่ เสียบ่
แซ่บ
นี่ครับพี่น้อง ไก่เปื่อยๆครับ
อืม
เอาอบฟางบ่สุกครับเอาเผ็ดเล็บเอาต้มน้ำปลากับพันเตียบบ่หั่น
เสีย
ครับ ใช่ปะห้องกล้วย
เฮ้ยเฮ้ย
หิวกว่าวะ
อืมคือไง
ที่หนึ่งอ่ะ ให้กูแบบแรกเลย
หวานบ่ขม นี่ก็ ซ้ำๆนี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ผัก ผักมันลงไปครับ นี่ครับ ซดน้ำครับ
อืม
โอ้พี่น้องเปื่อยๆเลยครับคุณน่ะ กระดูกจนรุดออก นี่ครับ อืม
อืม
เด็ดดีครับพี่น้อง นี่ครับ ทำยังไงครับพี่น้องครับ อืม
แซ่บครับ
โอ้พี่น้องเปื่อยบักคักเลยพี่น้อง
โอ้ นี่นะพี่น้อง โอ้คำใหญ่ๆจุๆเลย คำ
โจโจโอสันครับท่านโค้งกล้วยว่า นี่ครับ
นี่ครับจำแก้วหลายๆครับ อืม สุดยอด
เนื้อหนังเอือกมันครับพี่น้องนี่ครับคำยังไงครับ เปื่อยลงไป นี่พี่น้อง อืม หมดอย่างครับ อืมกินแน่นเอ้า
ความพี่น้อง
โอ้ เนื้อนี่แน่นเลยครับ
ร่วมกับแห้งๆพี่น้องมือก็ได้
อืม แม่ง
ครับคัน กินแบบ ลุยลุยคักหลายก็ขออภัยนะครับเนาะมันกินยากครับมันตัวใหญ่ครับ
โอ้เนื้อแน่นเลยครับอืม
นั่นนั่น
เนื้อแน่นมากครับพี่น้องเลยนะ
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่งเอาเข้าหนึ่งเสียไม่นอน เนื้อหวานครับ
ครับ นี่ครับ อืม พี่น้อง มึงเนี่ยโอ้เปื่อยครับครับ ไก่ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะพันกล้วย เดือด ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับตำเองครับ อืม
โอ้
อืม
โอ้เป็นไงพี่น้อง จัด กินจนลืมโลกครับ
อืม เปื่อยเลยพี่น้อง ครับ จัดให้พี่น้องทุกคนครับคำนี้จัดให้พี่น้องทุกคนครับที่เข้ามารับชม คำยังไงเลยครับ อืม อืม หมดอย่างแล้วครับ
อื้อตัว
เนื้อแน่นครับ
นะครับ ครับ อืม ครับ หมุนเข้าไปครับ
สุดยอด
หมดฤดูหาหนูแล้วครับพี่น้องย่ำนี่ก็ได้ นี่ครับหัวเมียงครับหัวเมียง นี่ครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง
มื้อนี้บ่ไปเฮ็ดงานครับ หยุดงานครับมื้อนี้
โอ้ คำนี้ครับพี่น้อง
นี่ครับ
ฝากเธอ
ฝากเธอ <laughs> ฝากผู้ใดล่ะพันกงกล้วย
ใช่ครับ
นี่ครับ
ฝากเธอ
โอ้
อืม สุดยอดครับ
เนี่ย สดๆพี่น้อง
เนี่ยยังไงไก่ไก่
เนี่ยไก่ เอ้ยอันเนี้ยไก่
เพิ่นกินเพิ่นกินจู้วันนะครับ พันเจ็บ ครับ นี่ครับ แบบ สุดยอดเลยครับ คำนี้ หนังไก่ครับ อืม พี่น้อง
อื
แบบ
ม สุดยอดครับ
ซึมเข้าไปข้างใน ลมก็แห้งแห้งพี่น้อง
มาเรือ
ครับ
จากพี่น้อง
ท่านเตียบมักกินดากนี่ครับพี่น้องท่านเตียบ นี่ครับ อืม หมูละภาคกับ เหี่ยวมาแล้วครับพี่น้อง คือว่าหมูเท่า โอ้ เยอะ ตั้งกินก็ได้
โอ้เนี่ยสดสดดีๆว่ะ
เนื้อสด
สดดีๆครับพี่น้อง
แต่ต้มยังไม่อยากสุกอยู่พี่น้อง
มันตัวใหญ่ครับพี่น้องมันอบฟางมันบดนั่นครับ ไหม้ทิ่มซื่อๆครับพี่น้อง ซึ่งลมมันแห้งครับ พี่น้องคำนี้ เอา
ฉันมอบแกเธอมาคงเว้ย
นั่น
คำนี้มอบให้ทุกคนครับ เริ่มสิอิ่มแล้วครับพี่น้องเบิ่งกินหมดตัวบักใหญ่ครับ ไก่ตลาดครับซื้อมาตัวละสองร้อย
อ้ายคำนี้ครับพี่น้อง สุดยอด
พันพวงกล้วย พันพวงกล้วยสมัครครับอืมแห้งไร ครับ
ครับ
มีสีขาย
นะครับ
อืม
ครับ โอ้แซ่บครับพี่น้อง แบบ แบบเปื่อยๆเลยครับ แบบ เบิ่งครับ
โอ้สุดยอด
แบบ เครื่องเขาเป็นทั้งในแบบ นุ่มๆสุดยอดเลยครับพี่น้อง
สุดยอด My God
อืม
อืม
นี่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มก็สิเหมือนนะครับ ผักชีเข้าไปครับ หวนเข้าไปครับ อืม
นี่ครับ
สุดยอดครับเมืองบ้านเกิดครับ
ทำยังไงครับ
อืมพี่น้อง นี่ครับ กินบ่หมดแล้วครับไก่ตัวใหญ่ปานนี้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ นะครับเนื้อ เนื้อเนียนๆครับ นี่ครับ เนื้อเนียนๆเลยครับ นี่ครับ เนื้อเนียนๆครับ อืม รับผ้ายังไงครับ นี่ครับ
เริ่มอิ่มเลยนะพี่น้อง
ท่านเทียบเริ่มอิ่มครับ
อิ่มแล้วครับ <laughs>
กินบ่หมดหรอกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายหรอกครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องทีมงานอีสานไล่ย่องนี่ด้วยครับ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องมาเบิ่ง สำหรับวันนี้ ผมกับพานคงกล้วยกับพานเตียบก็ขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ